กราบสวัสดีทุกคน กราบสวัสดีทุกเบิดสุขุทุกคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหล้าบ้านป่าอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวหล้ากะได้มาเกี่ยวข้าวเช่นเก่าเช่นเคยทุกคน เกี่ยวข้าวคือเก่ามื้อนี้กะเนาะ มื้อนี้กะข้าวทางดังกะยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ เกี่ยวข้าวกะเกี่ยวคนเดียวทุกคนเอ้ย ผู้ใดใจดีกะมาเกี่ยวซอยสาวหล้าแหน่เด้อ เดี๋ยวสิต้มไก่ให้กินเนาะ เดี๋ยวสิฆ่าไก่ให้กินเนาะ มื้อนี้ผู้ใดอยากกินต้มไก่ก็มากินเด้อ มื้อนี้กะเด้อ มื้อนี้กะทางนาสาวหล้าเองก็ได้ฆ่าไก่คือเก่าเนาะ ผู้ใดอยากมากินต้มไก่ก็มาเด้อ มาเกี่ยวข้าวซอยสาวหล้าพร้อม มื้อนี้สาวหล้าก็เกี่ยวข้าวผู้เดียว เดี๋ยวให้มื้อนี้กันเนาะ ลงมาเกี่ยวแต่เช้าๆ ผู้ทันได้ขึ้นอยู่ทุกคนเลย ข้าวเช้าก็ทันได้กินซ้ำ ข้าวนี่กะ เพราะว่าลงมาเกี่ยวข้าวเนาะ ถุงมือกะขาด ถุงมือไอ้นี่กะได้สิได้เสียเงินอีกแล้ว แถมเงินก็ยังบ่มีทุกคนเลย นาสาวหล้ากะสุกหลายหลาย ว่าสิจ้างกะบ่มีเงินเนาะ ว่าสิจ้างคนมาเกี่ยวกะ เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งว่านาสาวหล้ายังน้อยยังหลายส่ำใดเนาะ ผู้ใดใจดี เผื่อมีคนใจดีอยากมาเกี่ยวข้าวซอยสาวหล้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่านาสาวหล้ายังหลายส่ำใด นี่เนาะ อันนี้ก็คือสาวหล้าลงมาเกี่ยวแต่เช้าพุ้น ไฮ่ตัวนี้แหละ ครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งสาวหล้าลงมาเกี่ยวเช้านี้ก็ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเขามัดไปแล้ว เขาเกี่ยวก่อนหน้านี้เนาะ ครึ่งหนึ่ง อันนั้นก็เป็นนาของสาวหล้าเองเนาะ ทางนั้นก็สุก อันนี้ก็คือสาวหล้าลงมาเกี่ยวมื้อเช้านี้ เกี่ยวคนเดียว นาสาวหล้าก็ยังได้หลาย โอ้ สุกเบิดเลย สิเกี่ยว เกี่ยวข้าวก็สิบ่ทันแล้วทุกคน นาสาวหล้าก็ยังบ่ได้หลายเนาะ เดี๋ยวเฮาสิซูมให้เบิ่งว่านาสาวหล้าฮอดไส ฮอดกกหมากตาลพุ้นแหละ นาสาวหล้าก็ฮอดกกหมากตาลพุ้น สุกเบิดเลย โอ้ ฮอดกกหมากตาลพุ้น ทางนั้นก็ ทางนี้ยังบ่สุกดอกทางนี้เนาะ ทางนี้ไอ้เขียวๆ นี่เป็นนาหว่านเนาะ อันเขียวๆ มีแต่บ่งนี้ นี่ อันนี้ก็สุกแล้ว โอ้ ทางเทิงพุ้นก็สุกแล้ว แต่ว่ายังบ่สุกคักทางเทิง ทางเทิงพุ้นยังบ่สุกคักทางเทิง มีแต่แถวนี้ แล้วก็ลงดุมพุ้น ทางดุมพุ้นก็สุกแล้ว พุ้น ทางนั้นก็สุก โอ้ โอ้ เกี่ยวข้าวก็สิเกี่ยวบ่ทัน แถมยังเกี่ยวคนเดียวอีกทุกคนเอ้ย ผู้ใดใจดีก็มาเกี่ยวข้าวซอยแหน่เด้อ นี่นะทุกคนตอนนี้ เฮากะ ได้เกี่ยวข้าวนาแดงกับแม่ เกี่ยวกับแม่เฮาปุดักปุดักปุดักเพิ่นได้จับแมงมันเนี่ยฟูฟูฟูหมุนมันมันมันหมุนเข้าไป หมุนบ่แล้วปลาเข้านะ เพิ่นได้จับแมงมันเนาะ ฟู ได้บ่
ได้ตัวเดียว มันสองตัวได้ตัวเดียว
ตอนแดงๆลมพัดเย็นๆ แม่ เมื่อยบ่
บ่มือเจ็บเอว
ชูๆเด้อเป็นกำลังใจให้
ชู
ชูๆบอกตัวเองแน่ <laughs> ใช่ใช่แมงมันนะ
เนาะ มันน้อยตัวใหญ่บ่ได้
เกี่ยวข้าวหน้าแรง ลมพัดเย็นจุ้ยๆเย็นแบบ เย็นอยู่แต่เหือออก มันจะเป็นจังไดก็บ่ฮู้บอกบ่ถึงเนาะแต่ว่าก็มีลมอยู่ ยังหลายอยู่ได้ได้นะเฮากะโอ้ โอ้ โอ้ยมื้อนี้กะเกี่ยวข้าวสองคนกับแม่กะเก่งเติบอยู่ใน นาสองไร่ไร่ที่สามกำลังเกี่ยวยังบ่แล้วเนาะ มื้อนี้กะ โอ้ ตัวนั้นตัวนั้นที่เฮาเกี่ยวแล้วแล้วสองไร่ ไร่ที่สามกำลังเกี่ยวโอ้ได้คันหน้าพุ่น มา วันนี้ผู้คันมันชุดพุ่นเนาะ ยังไกลเติบอยู่
สู้
ชูๆบ่
สู้
บอกตัวเองบ่
บอกตัวเอง
นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็คือแมงมัน ที่เฮาเกี่ยวเข่ามามื้อนี้ มีแมงกิโลน้ำ สามตัว <laughs> เกี่ยวเข่ามาบดมือบดเว้นเนาะจนค่ำจนมืด หากะขึ้นมา กะได้แมงมันมาขัวกินแดงเนาะกินกับข้าวตอนแดง นี่เนาะทุกคนเฮากะบ่ได้ไปขุดไปหยังดอกกะขอบมุกขอบใจหลายๆสำหรับแมงกิโลผู้เอาให้เนาะ ก็ได้แมงกิโลมาอีกมื้อนี้นะ กะ ได้หลายอยู่ได้ล่ะ ก็ขอบใจหลายๆสำหรับผู้ที่เอาแมงกิโลให้
กดที่อะไร